มาเลยค่ะ เปื่อยดี สวัสดีค่ะ นิวกินแซบ Channel ค่ะพี่น้อง พี่น้องค่ะมากินข้าวนำกันเด้อค่ะ มื้อนี้ได้เมนูแซ่บค่ะพี่น้อง เพิ่มไขมันเป็นขาหมูตุ๋นค่ะพี่น้องค่ะ ขาหมูตุ๋นแล้วก็มีไข่ ใส่ไข่ไปนำมีไข่ดำไข่ขาว กับคะน้าอยู่ข้างหลังอ่ะพี่น้องค่ะ ผักข้างหลัง น้ำจิ้มแบบซีดซาดมากเลยนะคะ เผ็ดสุดๆ ก็มีผักดองมานำค่ะ ผักกาดดอง ข้าวสวยค่ะ มาค่ะแซ่บนำกันเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้นำค่ะ ขอบคุณค่ะ คำแรกขอแบบ นี่ค่ะ อันที่สิกิน แต่ว่าอัน กินอันที่เป็นชิ้นใหญ่ๆนี่ก็เปื่อยดีอยู่เด้อพี่น้องค่ะ โลอันนี้แบบเอามา ไอ้ลองใส่เครื่องพะโล้ค่ะ ยี่ห้อนี้บ่เคยใส่ดอก แต่ว่าลองเอามาใส่เบิ่ง ว่ามันสิแซ่บบ่ แต่ว่าก็ไคแหน่อยู่ค่ะ นี่ค่ะมา พอได้อยู่ค่ะแซ่บอยู่เนาะพี่น้องค่ะ แล้วก็มีไข่ ใส่ไข่สีดำไปนำค่ะ น้ำจิ้มแบบสุดยอดเลย <coughs> ผักดอง ฮ้อนพี่น้อง มาเลยค่ะ เปื่อยดี กินขาหมูก็สิเป็นลักษณะนี้เด้อพี่น้อง ผักชีงามๆ สีงาม บ่ได้เอามีดนั่น มีดสเต็กมาปาด จั่งสิกินง่าย พี่น้อง ใส่น้ำจิ้มเข้าไปนำ แล้วก็ใส่ผักดองเข้าไปนำค่ะ ท็อปปิ้ง แซ่บค่ะ มักกินแบบนี้พี่น้อง มันได้กัด เปื่อยเลย ใส่กระดาษทิชชู่กับเรา ขออันแบบนี้เนาะค่ะพี่น้อง มันจะได้กินกับข้าว นี่เป็นเนื้อ ใส่กับข้าวสวย จิ้มเข้าไป กาดดอง นี่พี่น้องค่ะ จุ่มจุ่ม ฮ้อน เป็นเมนูแบบแซ่บนะคะพี่น้อง ถึงสิกินยาก ข้าวหมดจานพอดีค่ะ เดี๋ยวจึงกินใหม่เนาะค่ะพี่น้อง แบบมันกินยากค่ะ ก็เป็น สำหรับอันนี้ก็ คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้นำค่ะ ขอบคุณค่ะ ขาหมูตุ๋นแซ่บๆ อร่อยๆ ด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ